สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บอกต่อ Channel มีเรื่องดีๆมาบอกต่ออีกแล้วค่ะ K PAY LATER เปย์ให้ก่อน ช็อปตอนนี้ จ่ายตอนนู้น อยากได้ต้องได้ ผ่อนสบาย ไม่ต้องใช้เอกสารค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำความรู้จักกับ K PAY LATER ค่ะ K PAY LATER นั้นนะคะ เป็นวงเงินเพื่อชำระสินค้าและบริการเท่านั้นค่ะ โดยสามารถทำรายการผ่านทางช่องทางแอปพลิเคชัน K Plus ค่ะ และผ่อนชำระสินค้าบริการเป็นงวดงวดนะคะ แต่ไม่อนุญาตให้เบิกจ่ายถอนเป็นเงินสดค่ะ ส่วนช่องทางในการสมัครนั้นนะคะ ก็สมัครง่ายมากค่ะ ผ่านแอปพลิเคชัน K Plus ได้ทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาค่ะ ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน ไม่ต้องยื่นเอกสาร ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ หรือบุคคลค้ำประกันค่ะ อนุมัติไว สาม นาที สามารถชำระค่าสินค้าบริการ โดยสามารถผ่อนชำระเป็นงวดงวดไปได้ทันทีเลยค่ะ วงเงินอนุมัติสูงสุดไม่เกิน สองหมื่น บาทค่ะ เลือกผ่อนได้นานสูงสุด ห้า เดือนนะคะ ในแต่ละรายการค่ะ ลูกค้าหนึ่งท่านนั้นนะคะ ก็จะสามารถสมัคร K PAY LATER ได้เพียง หนึ่ง วงเงินเท่านั้นค่ะ การสแกนจ่ายหรือบริการผ่อนชำระคืนวงเงินนะคะ ที่เราใช้ไปนะคะ ทำได้โดยผ่านแอปพลิเคชัน K Plus เวอร์ชันล่าสุดนะคะ อัตราดอกเบี้ยนั้นนะคะ จะเป็นอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีทุกรายการที่มีการเบิกใช้ไปค่ะ คำนวณดอกเบี้ยแบบรายวันนะคะ จากทุกรายการที่มีการใช้จ่ายค่ะ จำนวนเงินต้นที่ผ่อนชำระคืน จะต้องคืนกลับมาเป็นวงเงินไปให้ลูกค้าใช้ซื้อสินค้าบริการได้ต่อไปได้ทันทีเลยค่ะ ไม่มีการเสียดอกเบี้ยหากไม่มีการเบิกใช้วงเงินนั้นๆค่ะ คุณสมบัติของผู้สมัครนั้นนะคะ ก็ต้องมีสัญชาติไทย อายุอยู่ที่ ยี่สิบ ปีถึง เจ็ดสิบ ปีค่ะ มีบัญชีออมทรัพย์ที่ธนาคารกสิกรไทย แล้วก็มีแอป K Plus โดยที่โทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนเนี่ยต้องมีระบบปฏิบัติการ iOS สิบ หรือ Android ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไปนะคะ และรองรับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตค่ะ มาถึงในส่วนของวิธีการสมัครของ K PAY LATER ผ่าน K Plus นะคะ อนุมัติง่ายๆใน ห้า ขั้นตอนค่ะ เมื่อทุกคนนะคะ กดเข้าแอป K Plus แล้วนะคะ ให้จากนั้นก็ใส่รหัสของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดไปที่เมนูสินเชื่อ และเลือกตรงที่ K PAY LATER ค่ะ จากนั้นก็กดปุ่มสมัครนะคะ ใส่รหัสผ่าน กดยินยอมนะคะ และก็ถ่ายรูปใบหน้าเพื่อยืนยันตัวตนค่ะ จากนั้นก็กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนค่ะ และก็เลือกบัญชีชำระสินเชื่อด้วยนะคะ แล้วก็กดปุ่มต่อไปได้เลยค่ะ สรุปวงเงินเบื้องต้นและกดตกลงรับสินเชื่อค่ะ จากนั้นก็รอ สาม นาทีนะคะ สแกนซื้อผ่อนสินค้าได้ทันทีค่ะ เมื่อคุณสมัครผ่านนะคะ และเน้นย้ำอีกครั้งนะคะ สำหรับลูกค้าที่ไม่มีแอปพลิเคชัน K Plus นะคะ จะต้องดาวน์โหลดแอป K Plus และต้องมีบัญชีเงินฝากของธนาคารกสิกรก่อนนะคะ จึงจะสามารถสมัครได้ค่ะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการสมัคร จะต้องเคยยืนยันตัวตนบัตรประชาชน กับธนาคารมาก่อนแล้วนะคะ จึงจะสามารถสมัครได้ค่ะ และสำหรับแอปพลิเคชัน K Plus นะคะ ก็จะต้องอัปเดตแอปพลิเคชันให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะคะ แล้วก็เมื่อทำรายการนะคะ ก็ทำได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบเก้านาฬิกานะคะ ทั้งนี้ผลการอนุมัตินะคะ ก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนดนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบอกต่อ Channel ด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปแล้ว สวัสดีค่ะ